ขำกลิ้งลิงกับหมา ปังคุงลูกลิงชิมแปนซีตัวน้อยกับเจมส์สุนัขบูลด็อกคู่หู จะพากันออกมาผจญภัยในโลกมนุษย์ เรื่องราวของภารกิจต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของปังคุงเจ้าหนูชิมแปนซีแสนรู้ปังคุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา เมื่อก่อนนี้ปังคุงเคยเรียนวิธีการใช้กล้องถ่ายรูปมาแล้วตั้งแต่นั้นปังคุงจึงชอบกล้องถ่ายรูปเป็นที่สุดและเมื่อคุณมิยาซาวะมาเห็นเข้าเลยนึกถึงภารกิจใหม่ขึ้นมาได้ นั่นก็คือปังคุง เดี๋ยวช่วยถ่ายรูปเจมส์ให้หน่อยนะแล้วก็ส่งไปลงหนังสือเล่มนี้ดีไหม หนังสือที่คุณมิยาซาวะหยิบมาให้ดูคือหนังสือสัตว์เลี้ยงแสนรักซึ่งมีคอลัมน์สุดฮิตคือคอลัมน์ประกวดภาพสุนัขนั่นเองฉะนั้นภารกิจในครั้งนี้ก็คือให้ปังคุงไปถ่ายรูปเจมส์และสถานที่ที่จะให้ไปถ่ายรูปกันนั้นก็ต้องเดินข้ามสะพานไปยังสวนสาธารณะ และที่นั่นก็มีอาคารสวยๆและทุ่งดอกไม้สวยงามให้ทั้งคู่ได้ไปเก็บภาพสวยๆกันอย่างจุใจ พอถ่ายรูปเสร็จก็ต้องเอารูปไปปริ้นที่ร้านถ่ายรูป เอาละถึงเวลาออกเดินทางกันแล้วแต่ก่อนอื่นขอเช็คกล้องก่อนละกัน โอเคใช่ไหม ถ้างั้นพร้อมแล้วนะงั้นก็ ออกเดินทางกันได้เลย ภารกิจท้าทายในครั้งนี้ปังคุงกับเจมส์ต่างก็ตั้งใจเต็มที่ แต่ว่าคุณมิยาซาวะก็ยังอดเป็นห่วงทั้งคู่ไม่ได้เหมือนเช่นเคย ปังคุงกับเจมส์เดินข้ามสะพานมาเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ ก็มาถึงสวนสาธารณะแห่งนี้กันแล้ว มาดูสิว่า ปังคุงกับเจมส์จะได้ภาพสวยๆกลับไปหรือไม่ และตอนนี้ทั้งคู่ก็มาเจอทุ่งหญ้ากว้างที่อยู่เบื้องหน้าที่นี่น่าจะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพอ้าวตอนนี้ปังคุงก็ถ่านใส่กล้องแล้ว แต่ปุ่มเปิดกล้องมันเล็กนิดเดียวแล้วปังคุงจะกดได้ไหมเนี่ย เก่งมากเลยปังคุง แล้วก็กดปุ่มเปิดกล้องได้แล้ว อ้าวปังคุงเดินห่างออกมาเพื่อเตรียมจะถ่ายรูป เจมส์หายไปไหนซะแล้ว เจมส์วิ่งตามมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทีนี้ปังคุงจะพาเจมส์ไปไหนต่อ อ๋อ รู้แล้วล่ะ ล่ามไว้แบบนี้เจมส์ก็หนีไปไหนไม่ได้แล้ว เอาละทีนี้จะได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสักรูป เอานั่นมันข้างถังขยะไม่ใช่เหรอ เวรกรรม แล้วไปถ่ายรูปถังขยะมาทำไม และที่ต่อไปที่ทั้งคู่พากันเดินมาก็คือ ทุ่งดอกไม้แสนสวย และปังคุงก็เริ่มลงมือถ่ายรูปทันที โถ่เอ้ยถ่ายยังไงเจมส์ตกขอบอีกแล้ว ทีนี้แหละ คราวนี้เจมส์อยู่ไกลลิบเลย นี่ปังคุงตกลงว่าถ่ายเป็นไหมเนี่ย ที่ต่อไปก็คือสถานที่ออกกำลัง ที่นี่มีเครื่องเล่นหลายอย่างเหมาะที่จะเก็บภาพสวยๆและอย่างแรกที่ปังคุงเลือกก็คือ ไม้ลื่น ปังคุงสูงขนาดนั้นเจมส์ปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอก เอาละนะ และแล้วก็ได้ภาพสวยๆบนไม้ลื่นแล้ว ต่อจากนั้น และที่ต่อไปก็คือ บนเรือชมทะเลสาบ ปังคุงพาเจมส์ขึ้นมานั่งบนเรือ รู้แล้วละปังคุงตั้งใจจะถ่ายรูปเจมส์นั่งบนเรือเข้าใจคิดเหมือนกันนี่ ถ้าจับกล้องก็เหมือนกับช่างถ่ายภาพมือโปรเลย อ้าวปังคุง แล้วเจมส์หายไปไหนแล้วล่ะ สุดท้ายปังคุงก็ยังถ่ายรูปไม่ได้ และตอนนั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้ว แย่แล้วเรือที่เจมส์นั่งอยู่ดันลอยออกจากฝั่งซะแล้ว เรือเริ่มลอยห่างออกไปเรื่อยๆ ปังคุงก็รีบวิ่งตามไปติดๆ แล้วตอนนี้ปังคุงก็ตามมาจนทันแล้ว เจมส์ยังปลอดภัยดี แต่ว่า เรือยังอยู่ห่างเกินไป จะกระโดดขึ้นไปก็คงไม่ไหว สงสัยปังคุงจะนึกอะไรออกแล้วล่ะ อ้าวปังคุงนั่นจะไปไหนนะ ปังคุงไปคว้าแผ่นไม้มา ปังคุงตั้งใจจะทำสะพานข้ามไปที่เรือ และแล้วก็ทำสะพานเสร็จเรียบร้อย ชยโย ปังคุงช่วยเจมส์ได้สำเร็จแล้ว งั้นต้องขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก แม่แฮเท่ไม่เบาเหมือนกันนี่ หลังจากนั้นปังคุงก็ถ่ายรูปเอาไว้อีกหลายใบ และแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจถ่ายรูป เอาไว้รอลุ้นว่ารูปที่ออกมาจะเป็นยังไง